สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็เหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้พอดีคลิปนี้ <laughs> เสียงไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับว่าได้เหรียญอะไรมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เหรียญในกล่องนี้นะครับ มูลค่า สองพันสองร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ เป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากจากพี่ท่านหนึ่งนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็พี่เขาเป็นพ่อค้ารายใหญ่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาแกะเลยนะครับว่าได้เหรียญอะไรมานะครับ ในกล่องนี้ อ่าเป็นเหรียญมูลค่า สองพันสองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าว่าจะขายได้กำไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าอ่ายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าช่องทางการติดต่อ สำหรับท่านที่มีเหรียญนะครับ ตามรายการก็คือเน้นติดต่อทางไลน์นะครับ ส่งส่งรูปมาทางไลน์นะครับ ท่านโทรมาได้ แต่ก็คือเวลาคุยกันอ่ะ มันจะสื่อสารกันแบบค่อนข้างจะลำบากนะครับลำบากยังไงก็คือผมต้องดูรูปเหรียญอยู่ดีนะครับ ก็คือถ้าท่านมีเหรียญแบบที่รับซื้อก็คือส่งรูปมาเลย ถ้าเหรียญใช่เหรียญแบบที่ผมต้องการอ่ะ ผมจะแจ้งราคาไปนะครับ ส่วนเรื่องขายหรือไม่ขายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะแกะแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กล่องก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงกลโกงของมิจฉาชีพด้วยนะครับ ล่าสุด โดนกับตัวนะครับ โดนหลอก <laughs> โดนโกงนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เรื่องการซื้อขายออนไลน์นะครับ ก็ระวังกันให้ดีนะครับ <laughs> ขนาดผมซื้อมาเป็นแบบ เจ็ดแปดปีแล้วยังโดนเลยนะครับ โดนเป็นครั้งแรกนะครับ อยู่ในวงการมา เจ็ดแปด ปีแล้ว เพิ่งโดนโกงนะครับ ก็ก็มีพลาดกันได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการที่ได้มาในคลิปนี้ก่อนนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับ เป็นเหรียญนะครับ อ่าเดี๋ยวตัดเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นมารีวิวให้ดูนะครับว่า เหรียญมันมีหลายรูปแบบนะครับ ที่สามารถซื้อขายได้นะครับ อ่านี่นะครับ แกะมาแล้ว พอดีเสียงไม่ค่อยมีด้วยนะครับ วันนี้ ต้องไป ไปแจ้งความที่โรงพักมานะครับ ก็ก็ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ สำหรับคนที่ โกงนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่วันนี้ก็เลยมาแกะกล่องช้าสักหน่อยนะครับ พอดีติดธุระช่วงเช้านะครับ อ่าอันนี้กล่องจะไม่สวยสักหน่อยนะครับ ก็คือ อ่าก็ขายตามสภาพนะครับ ผมก็เห็นกล่องแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตราสัญลักษณ์ของนกวายุภักษ์นะครับ ด้านในเป็นเหรียญอ่าเหรียญที่ระลึกปัญจภาคีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบางส่วนนะครับ อ่าดูดูในกล่องก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับก็จะมีพิมพ์นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเป็นเป็นเหรียญปัญจปาปัญจภาคีนะครับด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อ่านี่นะครับ ผมว่าน่าจะเก็บแบบ เก็บแบบ น่าจะเก็บในรูปแบบนี้นะครับก็คือเก็บแบบ หันด้านหลังขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะโดนเป็นฝุ่นเก่าเก็บหรือว่า ตามตามสภาพภูมิอากาศนะครับแต่ว่าพอพลิกมาดูด้านหน้าเห็นไหมครับด้านหน้านี่ยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญชุดปัญจภาคีนะครับ น่าเห็นไหมครับเนี่ยด้านหน้า ด้านหน้าจะสวย ทุกเหรียญเลยนะครับลักษณะของการเก็บเหรียญก็คือน่าจะเก็บแบบแบบที่ผมบอกนะครับ อ่าเห็นไหมครับด้านหน้าจะแบบสภาพสวยนะครับแต่ว่าพอพอพลิกด้านหลังคือจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ ผมเห็นสภาพเหรียญแล้วนะครับก็คือตรงตามที่ตามที่พี่เขาโพสต์ขายนะครับอันนี้ก็คือโอเคนะครับ <coughs> สภาพหน้าหลังก็คือมีการมีการแจ้งรายละเอียดไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับอันนี้การเก็บน่าจะเก็บลักษณะนี้นะครับหันด้านหลังขึ้นแล้วก็เปิดอาจจะเปิดกล่องโชว์นะครับ แล้วก็พอพลิกมาด้านในก็คือจะเป็นเหรียญที่ ด้านหน้าสวยกว่านะครับอันนี้ก็คือได้มาหนึ่งชุดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกนะครับอันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูนะครับแบบนี้ก็ เหรียญแบบนี้ก็เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมเก็บกันเหมือนกันนะครับเป็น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 การสะสมเหรียญอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเรียกว่าเป็นแผง แผงหมุนเวียนนะครับอันนี้ได้มา สี่ปีพศนะครับมีปีพศ อ่าปีห้าเก้า อันนี้ปีห้าแปด นะครับอันนี้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสี่อันนี้ห้าห้าเจ็ดนะครับ เนี่ยห้าเจ็ด อ่าดูที่ปีพศก็ได้นะครับอันนี้ห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ อันนี้ปีห้าห้านะครับเดี๋ยวลองมาแกะดูกันดีกว่านะครับว่าลักษณะของแผงเหรียญหมุนเวียนเป็นยังไงนะครับนี่นะครับแผงเหรียญหมุนเวียนนะครับในสมัยก่อนนะครับที่แบบ ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับก็คือจะมีเหรียญนามปีแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือปี อ่าปีปีห้าห้านะครับ ปีห้าห้าก็จะเป็นปีนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเหรียญนามปีเห็นไหมครับ แต่ว่าเหมือนกับเหมือนแผงยุคใหม่ๆจะไม่มีเหรียญนามปีแล้วเหมือนเช่นแผงปีหกหนึ่ง หกสองนะครับก็คือจะมีแต่เหรียญหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นแผงอันนี้ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นปีม้านะครับปีห้าเจ็ด อันนี้ผมก็เคยได้มานะครับผมเคยได้มาก่อนหน้านี้ได้มาประมาณ ได้มาประมาณเกือบสิบแผงอะแต่ว่าแบ่งปันไปหมดแล้วนะครับอันนี้ปีห้าแปดนะครับ ก็จะมีเหรียญนามปีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่านี่นะครับ ปีแพะนะครับ อันนี้ก็คือ เหรียญ อ่าเขาจะเรียกว่าแผงแผงเหรียญหมุนเวียนนะครับก็คือบางปีพศ ถ้าเกิดว่ามีเหรียญหมุนเวียนที่ มีปีพศผลิตน้อยบรรจุอยู่นะครับก็จะมีราคาสูงเช่นเช่นเหรียญอ่าแผงเหรียญปีสี่สิบนะครับก็จะอยู่ที่หลักหมื่นแหละนะครับหมื่นต้นๆแผงเหรียญปีสี่สิบเพราะว่ามีเหรียญห้าบาทปีสี่สิบนะครับแล้วก็แผงเหรียญ อ่า แผงเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับอันนั้นก็คือแพง สามหมื่น กว่าบาท สามสี่หมื่น นะครับเพราะว่ามีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเป็นแผงเหรียญแบบนี้ก็คือราคาจะไม่สูงนะครับราคาจะต่อแผงอาจจะไม่ถึงพันนะครับจะอยู่ที่สี่ร้อยถึงหกร้อยหรือเจ็ดร้อยก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือผมผมซื้อมาเป็นชุดนะครับชุด ชุดนี้ได้สี่ สี่แพ็คนะครับแล้วก็มีมีอันนี้ มีอันนี้อีกนะครับราคารวมทั้งหมดเนี่ยที่ผมซื้อมาในชุดเนี่ย สองพันสองร้อย บาทนะครับก็คือมารีวิวให้ดูนะครับว่า มีเหรียญในรูปแบบนี้ด้วยที่มีการสะสมแล้วก็สามารถซื้อขายกันได้นะครับอันนี้อันนี้ก็ยังซื้อขายกันได้นะครับก็คือใครมีเยอะๆก็ขายได้แผงเหรียญปีพศต่างๆแต่ว่า แต่ละปีพศราคาไม่เท่ากันนะครับก็คือขึ้นอยู่กับเหรียญที่บรรจุ ในแผงเหรียญนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปีสี่หก มีเหรียญห้าปีสี่หกอยู่ด้วยนะครับแผงก็จะอยู่ที่หลักพันนะครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับอาจจะรับซื้ออยู่ที่ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะครับสำหรับแผงปีสี่หกส่วนแผงหมุนเวียนปีสี่สิบนะครับก็อาจจะซื้ออยู่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะว่าราคาในกลุ่มซื้อขายที่ขายกันจริงๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับการที่ผมจะซื้อมาผมก็ต้องดูก่อนว่าในกลุ่มซื้อขายราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมจะซื้อมาขายอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือมารีวิวให้ดูนะครับ รายละเอียดก็อันนี้ก็เป็นเหรียญธรรมดานะครับ เนี่ยเป็นเหรียญอันนี้ของปี ปีห้าเก้านะครับแต่ว่าพิเศษก็คือจะมีเหรียญหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ด้วยนะครับเนี่ยหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์จะมีพิเศษบรรจุในแผงเหรียญหมุนเวียนเท่านั้นนะครับเนี่ยเหมือนเหมือนอันนี้นะครับก็เช่นกันนะครับ อ่าหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์นะครับก็คือถ้าเก็บแผงเหรียญนะก็คือมันมันมันแบบมันจะครบคอลเลกชันเลยนะครับของเหรียญหมุนเวียน นะครับสิบสตางค์ห้าสตางค์หนึ่งสตางค์แล้วก็มีเหรียญนามปีด้วยนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับก็เป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการเก็บสะสมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบของการรับซื้อใครมีแผงเหรียญก็สามารถส่งรูปมาขายเอ้ยส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับถ้าเกิดว่าราคาเป็นที่พอใจก็ก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับสำหรับแผงเหรียญหมุนเวียนปีพศต่างๆนะครับอันนี้ก็คือมารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยว ไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าจะขายได้กำไรสักกี่ร้อยนะครับก็คือผมอ่ะเป็นช่องสไตล์พ่อค้าซื้อมาขายไป เข้ามารับชมเป็นแนวทางได้นะครับว่าเหรียญแบบไหนที่ผมรับซื้อเหรียญ น่าซื้อมาเก็บน่าซื้อมาขายนะครับก็ดูแนวทางนะครับผมจะเน้นเหรียญที่ ซื้อง่ายขายเร็วนะครับก็ดูคลิปผมเป็นแนวทางก็ได้นะครับแล้วก็ลองไปค้นหาดูนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะขายต่อก็ลองส่งรูปมาดูนะครับราคาพอที่จะซื้อไปขายได้ผมก็จะรับซื้อนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สองพันสองร้อย บาทได้ของมาห้าชิ้นนะครับก็คือแผง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อันนี้นะครับ เบญจปัญจภาคีนะครับคือเหรียญ พระพุทธปัญจภาคีนะครับด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหน้าจะสวยนะครับแต่ว่าด้านหลังอาจจะด้วยการเก็บที่แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยก็เลยก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ